สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับผมจะมาดูของเล่นใหม่นะครับเพิ่งสอยมาจาก Lazada นะครับนั่นก็คือไม้ตียุงนะครับนี่นะครับกว่าจะได้มานะครับ ก็เลือกแล้วเลือกอีกนะครับ ไม่รู้จะเอายี่ห้อไหนดีนะครับ สุดท้ายแล้วก็ได้เป็นยี่ห้อนี้นะครับ ผมใช้งานมาประมาณสามอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ ก็ด้ามจับถนัดมือดีนะครับ วัสดุที่ใช้ก็ดูแข็งแรงดีนะครับ เบากระทัดรัดดีนะครับ คุณภาพที่ให้มาในราคาร้อยกว่าบาทก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับการใช้งานนะครับก็จะมีอยู่สาม step นะครับ ตรงกลางจะเป็น off นะครับ ดันขึ้นข้างบนเป็น on นะครับสำหรับเตรียมช็อตยุงนะครับ ถ้าเกิดว่าดันลงด้านล่างจะเป็นไฟฉายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราดันขึ้นข้างบน on นะครับ ก็สามารถเตรียมช็อตยุงได้เลยนะครับ โดยกดปุ่มนี้นะครับ เวลากดช็อตนะครับ ก็จะมีสัญญาณไฟสีเขียวโชว์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเลื่อนลงด้านล่างก็จะเป็นไฟฉายนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ใช้งานง่ายนะครับ ในกล่องก็จะแถมสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับ สายชาร์จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าดีกว่าที่เป็นแบบอะแดปเตอร์เลยนะครับ เวลาชาร์จก็เสียบเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของสเปคของเครื่องนะครับ ตัวนี้แรงช็อตอยู่ที่ สองพันห้าร้อย โวลต์นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะครับ เพราะว่าไฟบ้านเราแค่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เองนะครับ กินไฟอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด วัตต์นะครับ ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการชาร์จไฟประมาณ หก ชั่วโมงก็เต็มนะครับ มาดูฟังก์ชันนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นไฟโชว์สถานะเวลาเรากดช็อตยุงนะครับ ส่วนไฟฉายก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสว่างใช้ได้เลยนะครับ ก็เอาไว้ใช้ตอนฉุกเฉินหรือว่าไฟดับเวลาจะเข้าห้องน้ำกลางคืนได้นะครับ สำหรับการชาร์จแบตนะครับ นี่ก็ครับง่ายๆครับ ก็เสียบเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ใช้สายเสียบเข้าไฟบ้านเราปกติครับ เวลาชาร์จก็จะมีไฟโชว์สถานะสีแดงตรงนี้นะครับ ก็ชาร์จประมาณหกชั่วโมงก็เต็มนะครับ ถ้าเกิดว่าเต็มแล้วก็จะไม่มีไฟสีเขียวนะครับ เป็นสีแดงอย่างนี้ตลอดนะครับ ก็ถอดออกได้เลยนะครับ ง่ายๆครับ ก็มาดูกันต่อนะครับ ผมจะหายุงมา test ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็ยุงก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ต้องเปิดไฟฉายหานะครับ เพราะผมตีเล่นหมดแล้วนะครับ ก็แมงวันนี้ก็ตีทีเดียวกระเด็นนะครับ ก็ไฟแรงมากนะครับ ผมใช้มา สองสาม อาทิตย์แล้วก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ แต่ก็จะบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านนะครับ พอดีว่าเอามาใช้แล้วเห็นว่ามันโอเคก็เลยมาแนะนำบอกต่อเล่าต่อเฉยๆนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปเนื้อหาประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ